เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Airi อันดับ 1 ประเทศไทย ชื่อว่ายูชะนั่นเองนะครับ ก็เป็น Airi อันดับ 1 คนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะมาให้ดูแนวทางการเดินเกมของ Airi ในตำแหน่ง offlane กันนะครับ ก็ต่อจากคลิป Airi ป่าคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้เป็นตำแหน่ง off แทนนะครับผม ซึ่งการเดินเกมเนี่ยมันก็จะต่างกันด้วยนะครับตำแหน่ง offlane เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ skill play ในการชนเลนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Airi ไปทั้งหมด 1,933 เกมอัตราชนะ 58.5%นะครับ มาดู rune item พลังแฝงของ Airi อันดับ 1 กันนะครับ มาดูที่ rune ก่อนเลยนะครับผม สีแดงเป็นซอส 10 เม็ดนะครับ สีม่วงเป็น Assassinate 10 เม็ดนะครับ ส่วนสีเขียวเป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับผม พลังแฝงก็จะใช้เป็น Curse of Death นั่นเองนะครับ มาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับ ในตำแหน่ง off เนี่ยชิ้นแรกเป็นรองเท้าเกราะนะครับ ดาบแดง Oni Arm ทอย ดาบตัดเลือดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยก่อเกิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมที่เขาออกในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund 100%มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ID และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า 3 ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ มาครับมาดู Airi อันดับ 1 เดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้ก็อยู่ในโหมด COV นะครับผม อันนี้จะเป็น patch season ที่ 27 อยู่นะครับ เห็นว่า Airi เนี่ยมันไม่ได้ถูกปรับอะไรมานะครับใน patch ใหม่ผมก็เอาคลิปเก่าของซีซั่นเก่ามาให้ดูได้อยู่นะครับ แล้วคือ map มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ คือ map ใหม่มันก็แค่เพิ่มสีสันมานะครับ map ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่าการเดินเกม patch เก่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คือคลิปที่ผมลงเขาคลิปแรกเนี่ยเป็นตำแหน่งป่านะครับ ในเกมนี้จะเป็นตำแหน่ง offlane นะครับผม ชนเลนทางด้านของตัวมูลาดนะครับ เป็นตัว late game เหมือนกันเลยนะทุกคน แต่ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย 1-1 Airi จะโหดกว่ามูลาดนะครับ ตีแรงมากนะทุกคน มูลาดจะได้เปรียบเรื่องความพิ้วนะครับ แต่จริงๆ Airi มันก็พิ้วไม่แพ้กันเลยนะทุกคน ถ้าคนเล่นเป็นนี่สไลด์ skill 2 ได้รัวๆเลยนะครับ ใครที่สนใจแนวทางการเล่น Airi offlane นะครับ คลิปนี้ก็ศึกษาแล้วเอาไปเล่นตามได้เลยนะครับ ต้นเกมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ชนเลนไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ข้างบนไวโอโดนโถมคาป้อมเลยนะครับ first blood เลยนะ เทนขึ้นไปช่วยไม่ทันนะครับ น่าจะรอเคลียร์ creep ล่างก่อนนะครับ เขายังไม่รีบ skill นะทุกคน นี่มูลาโดนไปก่อนครึ่งหลอดครับ ติด curse ด้วยนะ ถือว่าเป็นการต่อ skill นะครับ เอาอย่างนี้คาป้อมเลยหรือเปล่าครับ ulti ใส่มูลาดแล้วเสีย flicker ไปนะครับ skill อุ้ย แม่นอยู่นะ ก็ต้องแลกไปนะครับ คือเมื่อกี้ปา skill 1โดนมูลาดด้วยนะครับ แล้วเขาก็ flick ไปซ้ำเลยนะครับ ก็แลกกันไปนะครับ ในช่วง 2 นาทีนะครับ Airi เนี่ยถ้า stack ครบนะครับ มันจะเป็นการตี 2 damage นะทุกคน ก็ตี 3 ครั้งนะครับ stack 2 damage ก็จะเต็มหลอดนะครับ ถ้าเรากดใช้ skill 2เนี่ย stack มันก็จะเต็มหลอดให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเก็บให้เสียเวลานะทุกคน แล้วตรงกลางเทนโดนเพน solo queue ไปนะครับ เทนกับเพนอีกแล้วนะครับ เกมนี้ ชื่อก็ช่างเหมือนกันเหลือเกินนะครับ โอ้โห ข้างบนดูจาก minimap นะครับ ไวโอยังรอดอยู่นะครับ ถือว่าโชคดีนะ เดินมาที่เลนกลางครับผม ดักเงามูลาดนะ แล้วเทนเข้าไปไถ่แวนมาได้ครับ fight นี้ได้แวนมา1ตัวนะครับ ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะเมื่อกี้ Airi ก็จะเล่นสนุกในช่วงกลางถึง late game นะครับ มีของสัก 2-3 ชิ้นขึ้นไปนะครับผม เน้น up ไปที่ skill 1นะครับ ฟาร์มเรื่อยๆนะครับ นี่เขาบอกสลับกับไวโอนะ เคลียร์ล่างอีก1 wave นะครับผม แวนก็ลงมาแล้วครับผม ข้างล่างมี3ตัวนะครับลิเลียเดินมาช่วยนะ ไม่น่ามีไฟนะครับ โอ้โห แต่ข้างล่างน่าจะโดนโถมนะ คนเราน้อยกว่านะครับ Airi ยังไม่ขึ้นบนนะ มาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ดักพุ่มตรงนี้นะครับ อ้าว อย่างนี้ปิดได้นะครับ เลือดแต่ละตัวน่ากินมากครับ เก็บลัมเบอร์กับลิเลียไปครับผม แล้วแวนคิวที่3นะครับ ชิวๆเลยนะ มีตัวในพุ่มอีก1ตัวนะครับ ยังไง quad kill หรือเปล่า 1-1 กับเพนะครับ ตัวต้นกับตัว late นะ แลกกันไปคนละทีครับผม แต่ว่าได้ quad kill นะครับ ชิ้นต่อไปเขาก็จะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับ ขึ้นมาเป็น damage ชิ้นแรกเลยนะครับผม ดาบแดงนี่เป็นไอเทมที่คู่กับ Airi อยู่แล้วนะครับ basic เลยนะ ดาบแดงโอนิอาร์มนะครับ ตัดเลือดนะ 3 ชิ้นนี้คนที่เล่น Airi ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมออกกันนะครับ อีก 2 ชิ้นก็จะเป็นพวกไอเทมแก้ทางนะครับ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรในซีซั่นที่ 28 นี้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ คือซีซั่น 27 เนี่ยผมก็ยังลงไม่หมดนะครับผม ก็จะทยอยลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่เกิน 3 ตัวนะครับ ก็น่าจะได้ดูของซีซั่นใหม่แล้วนะทุกคน ถ้าเป็นฮีโร่ที่ถูกปรับมาใน patch ใหม่เนี่ย ผมก็จะให้ดูของคลิป patch ใหม่ไปเลยนะครับ ก็จะได้อัปเดตกันไปเนาะ แต่ถ้าเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้ถูกปรับอะไรมาเนี่ย ผมมองว่าคลิปซีซั่นเก่ามันก็ยังดูได้อยู่นะครับ คือ map มันก็ยังเป็น map เดิมอยู่นะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากซีซั่นเก่านะทุกคน แต่ถ้าเขาเปลี่ยน map เนี่ย อันเนี้ยผมต้องเอา map ล่าสุดมาให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง 7 นาทีนะครับ เป็นช่วงเวลากลางเกมนะทุกคน เขาขึ้นดาบแดงมาชิ้นแรกเนี่ย ไอเทมอื่นก็จะขึ้นช้าหน่อยนะ เพราะว่าดาบแดงเนี่ยมันเป็นไอเทมที่แพงที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดาไอเทม damage นะ แต่ถ้าขึ้นได้เนี่ยคุ้มนะครับ ก็ต้องเล่นเป็นเกมรับไปก่อนนะครับ เกมนี้เขาก็ kill เยอะอยู่นะครับ ฆ่าไป 6 ตัวเลยนะทุกคน เรื่องป้อมอะไรเนี่ยก็ยังสูสีนะครับ ไม่ได้ห่างกันมากนะ ประคองเรื่อยๆครับ Airi ยิ่ง late ยิ่งโหดนะทุกคน ถ้าของครบนี่ 1-1 ตัวอะไรก็ไหวนะครับ มี true damage ในตัวเนาะ ตอนนี้ true damage อยู่ที่ 800 เกือบ 900 นะครับ ออกล็อกชิลมาแก้ Airi ไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือตีทะลุโล่นะ รู้สึกว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาน่าจะเอา dark อยู่นะครับ roam เราเข้าไปถึงไม่ได้นะ ชิ้นที่2นะเป็นโอนิอาร์มนะครับ แล้วก็จะออกเป็นทอยต่อเลยนะครับ น่าจะมากันเพนกับลิเลียด้วยนะครับ ยังไงครับลัมเบอร์เข้ามาคนเดียวครับโดวันเดอร์เก็บไปนะ อีกฝั่งเสีย roam ไปแล้วครับ1ตัว อันนี้หาเล่นได้เลยนะครับ เดินมาเคลียร์กลางครับ แล้วก็น่าจะขึ้นไปช่วยเพื่อนเคลียร์ข้างบนนะ เขาจะอาศัยเดินด้วยกันนะทุกคน แต่จริงๆสกอร์ก็ยังนำอยู่นะทุกคน เกมอาจจะมองว่าฝั่งนี้ดูเหมือนเสียเปรียบนะครับ ยังไงครับ น่าจะเล็งที่แวนนะครับ โหมากันเยอะเลยนะครับ แล้วเพนเข้ามาใส่ครับ ต้องกด ulti ออกไปนะครับ แล้วเหลือวันเดอร์คนเดียวนะ เดินไปช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับ วันเดอร์น่าจะหัวร้อนนะครับ ดูจากการที่พิมพ์มาแบบนี้ คือเมื่อกี้เนี่ย Airi เขาเข้าไปช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าโดนเพนกับลัมเบอร์ไล่นะทุกคน ภาพมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ถ้ามี damage ไปเติมวันเดอร์เนี่ยมันก็ฆ่าได้นะ แต่ฝั่งนี้เขาเดินไปไม่ได้ไง โดนไล่อยู่นะครับ Airi เขาก็บอกว่าโดนปิดนะ ก็งี้แหละนะครับสังคมเกมเนาะ สีสันนะครับ คือเราก็อยากช่วยเขาเนาะ แต่เขามองว่าเราเนี่ย รอเขาตายไม่ทำอะไรนะครับ ผมก็เจอบ่อยนะแบบนี้ แล้วตรงนี้ครับโฟกัสนะครับ เพนกับ Airi นะครับ โอ้โห มีเคียวหรือเปล่าครับเนี่ย เกือบตายนะครับ แต่ตรงนี้ครับมี fight ครับผมเพนเข้ามาเก็บคิกซี่ฝั่งเราไปได้ครับ ยังไงครับ Airi เข้าไปปั่น2ทีครับ flicker ใส่ลัมเบอร์กับเพนนะครับ ได้ shutdown เพนมา เฮ้ย ช็อตนี้เอาเรื่องอยู่นะครับ นึกว่าจะไม่สวยนะเมื่อกี้ เหลือลิเลียตัวเดียวนะครับ โหเลือดน่าโดนมากเลยนะ ยังไงครับ มี ulti อยู่กด ulti สไลด์ไป2ทีครับผม เรียบร้อยครับ เก็บ kill มาได้สวยๆเลยนะ fight นี้ เห็นไหมทุกคน ในช่วงเวลากลางถึง late เนี่ย Airi จะเล่นสนุกมากนะครับ damage แรงมากนะ อันนี้แค่ดาบแดงเล่มเดียวนะครับ ได้เป็นทอยมาแล้วนะครับ นี่เมื่อกี้ยืนให้มูราด ulti ใส่เลยนะครับ อันนี้เขากลับไปรีครับผมก็ตัดมาตอนนี้เลยนะครับ เป็นการ fight หน้า Dark Slayer นะครับ อ้าวแล้วเพนกระโดดเข้ามาแบบนี้ครับ โดน Airi เก็บไปนะ สไลด์เข้าไปเก็บมูราดมาครับ ไหลต่อไปที่ลิเลียนะครับ ครึ่งหลอดนะ ทำไมรู้สึกว่า top 1เล่นเนี่ยมันแรงง่ายจังนะครับ ผมลองไปเล่นเองไม่ได้แบบนี้นะ คือผมเพิ่งไปทดลองเล่น Airi ของ patch นี้มาเกมหนึ่งนะครับ ความผิวเท่ากับ0นะครับ เล่นไม่ได้แบบ top 1นะ หรือว่ามันเป็นที่ skin ก็อาจจะมีส่วนนะ ผมมองว่า skin นี้เนี่ย มันมีความพิเศษกว่า skin อื่นนะ ความรู้สึกนะ อันนี้พูดถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ แพงด้วยแหละเนาะ ใช้ skin นี้ดูเหมือนมันมีพลังยังไงไม่รู้นะครับ เหมือนมี buff ความพิ้วแล้วก็ buff damage นะ นี่ครับ สไลด์ตี ulti สไลด์ สไลด์ skill 1สไลด์ตี โหตีจนลัมเบอร์ตายนะครับ พิ้วมากนะครับเนี่ย คือต้อง skill 1ให้แม่นด้วยนะครับ มันจะได้สไลด์ skill 2ฟรี1ทีนะ ยังไงครับ ตรงนี้เข้ามาแล้วเพนเข้าแล้วออกไม่ได้ครับ เก็บลิเลียกับเพนมาได้2ตัวนะครับ ยังไงครับ มาดักที่ล่างเงาเลยนะครับ แต่มูลาดไม่กลับนะครับ Airi บอกไม่กลับเดี๋ยวเราไล่เองนะ เพื่อนอีก3คนก็ไปจบที่ป้อมกลางนะครับ 1-1 กับมูลาดนะครับ โอ้โห โดน Dimension Slash นะครับ แต่ว่าตรงกลางเพื่อนก็จบป้อมให้เลยนะครับผม เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ไวอยู่นะครับ ประมาณ 12 นาทีนะ late game พอดีนะครับผม แต้มประมาณ 1,800 นะทุกคน ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ได้ MVP ไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเดินเกมของ Airi ในตำแหน่ง offlane นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาแนวทางนี้ไปเล่นตามกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญถ้ามี skin นี้เนี่ยมันก็จะบวกความโหดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เพิ่มเติมส่วนตัวนะ <laughs> มองว่า skin นี้เป็น skin ที่เข้ากับ Airi ที่สุดแล้วนะครับ ชนกับมูลาดอันดับประเทศด้วยนะครับ อันดับ 12 เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามของ Airi คนนี้นะครับเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของ Airi คนนี้เนี่ยสามารถเข้าไปกดติดตามให้เขาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไร คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ